สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารสไตล์เกาหลีมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือยำสาหร่ายเกาหลีนะคะ ยำสาหร่ายเกาหลีเนี่ยเป็นเมนูอาหารว่างที่เราจะทำทานตอนว่างๆก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำยำสาหร่ายเกาหลีกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำยำสาหร่ายเกาหลีกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย สาหร่ายค่ะ อันนี้แนนใช้เป็นสาหร่ายทะเลสดหรือว่าวากาเมะนั่นเอง หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็มี แครอทซอยค่ะ แตงกวาซอยค่ะ พริกชี้ฟ้าซอยค่ะ พริกเกาหลีค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้มของเกาหลีค่ะ หรือว่าใครจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูไทยก็ได้ น้ำส้มสายชูนะคะ งาขาวคั่วค่ะ ซอสพริกโคชูจังค่ะ น้ำมันงา น้ำตาลทรายค่ะ กระเทียมขูด ขิงขูด พริกไทยป่นค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกในการทำยำสาหร่ายเกาหลีกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยนะ เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่สาหร่ายลงไป ลวกให้สุก เราจะลวกแค่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าจริงๆมันก็ทานได้เลยอะ แต่ว่าเราเอามาลวกก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย แค่นี้เอง แล้วเราก็เตรียมอ่างน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นน้ำเย็น เพราะว่าเดี๋ยวเราลวกเสร็จเนี่ย เราจะใส่ไปตัวในตัวน้ำเย็นเลย เพราะว่ามันจะทำให้สีเขียวของตัวสาหร่ายเนี่ยยังสดอยู่ ทำให้สีไม่ซีด แล้วก็ตัวสาหร่ายก็จะกรอบมากกว่าด้วย โอเค เอาขึ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะ สาหร่ายที่แนนลวกเสร็จแล้วก็ใส่น้ำเย็น นี่เอาขึ้นมาบิด บิดน้ำออกนะคะ เป็นอย่างนี้ พักไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำยำกันค่ะ เริ่มด้วยนี่เลย ซอสพริกโคชูจังค่ะ ไป พริกเกาหลีค่ะ เห็นว่าใส่เยอะเนี่ย จริงๆมันไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ มันสู้พริกขี้หนูของเราไม่ได้ นั่นแหละ ตามด้วยนี่เลย น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำมันงาค่ะ กระเทียมขูดค่ะ ขิงขูดเล็กน้อย น้ำตาลค่ะ พริกไทย โอเค แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน สีเหมือนจะดูเผ็ดมากใช่ป่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่อย่างที่คิด พริกเกาหลีไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ โอเค แค่นี้เราก็ใส่งาขาวคั่วค่ะ แล้วเราก็นำสาหร่าย แครอทใส่ลงไป แตงกวาด้วยค่ะ พริกชี้ฟ้า เอาใส่นี่เลย ตัวน้ำยำ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ประมาณนี้ เอาให้เข้ากันให้ทั่วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปจัดแต่งจานกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นยำสาหร่ายที่แนนทำเอาไว้ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะโรยด้วยงาขาวคั่วลงไปนิดนึง โอเค แค่นี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากเลยสำหรับยำสาหร่ายเกาหลีนะคะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ